มึงเหยียบกันดินนะ
จะกล้าอยู่เหมือนกัน เหมือนมันขาดมันไม่สุดมันยังไง
ตัวหวีนู่นหวีสองลูกปืนอะไร ตะกี้มันเต้นดึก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 อยู่เลย
เหมือน มันเข้าเกียร์ยากอยู่ไอ้นั่นบอกมึงระวังเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ก่อนนะบอกด้วย
ทำไมอะ
มันนะขับอย่างเดียวอ่ะ
ตอนเนี้ยนะ
เออมันใช่ขับคนเดียวเลยเดียว ใช่
มันจะมาดึงเพื่อ
หรือยังไม่รู้
นี่ บูท
ออกมา
อะไรข้างใน
เป็นไง
ถ้ารั่วข้างไหนมันก็ต้องน้ำมันออกใช่ไหม
บูทขัด
บูทครับ
ก็เลยมันเปลี่ยนไอ้พญานาคไอ้คูโบต้ามันแกะมันตัดท่อนเองเองบอกมันไม่เก่งหมายนะ
ทำไมอ่ะ
พวกกันนะแกะ นั่งแกะโอ้โห มันไม่ไหวเหนื่อยแล้ว พอไปได้ปะไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ทิ้ง
อันนี้ยังหมุนได้อยู่แต่มันสะดุดละ
มันน่าจะเก่า
เนี่ยผมห่วงลูกปืนตัวเนี้ย
มันเป็นไงอยู่อะ
แต่มันจะไหม้ครับที่บอกว่ามันจะไหม้อะแต่มันก็ยัง
ยังหมุนได้อยู่
เคอยู่ใช่แต่มันก็สะดุดแล้วล่ะ
แล้วดังตัวนี้ปกติ
นี่แต่ปัญหาคืออะไร เนี่ยบูทมันไปหมดแล้วนี่เนี่ย
สั่นได้
ใช่
อนุโมทนา
บูทมันไม่มีเหลือแล้ว
5 วัน 115 วัน
ก็จะมีแค่บูทกับลูกปืนแค่นั้น
เหมือนลูกปืนอันเก่าถอดออกมายัง
แล้วก็ลูกปืนนิดแค่นั้น
แต่เวลาราคาแล้วมันก็
มันอย่างนั้น ไปคืนต้อง
แต่ส่วนใหญ่มันพวกรถปูทรายในจุดอ่อนของมันที่เราจะต้องคอยดูคอยมองที่มันจะเป็นบ่อยมันเป็นจุดไหน
ไม่รู้ว่าคุณตา
เพราะเนี่ยพวกยันมา
เราเล่นยันม่า
นะ
มันไม่มีแล้วก็มีไอ้พวกสิ่ง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูบ้านเบิร์ด
โชว์หน่อยคืออะไร
ลูกปืนกดคัด ไม่ใช่เอาไอ้นั่นมา ไม่เอามันมากับเป็น เมื่อวานมันให้ตัวได้นะอันนี้พอดี
ต้องให้มันพอดีใช่ไหม โอเค
มันน่าจะขึ้น
ข้าวแห้งได้15,000แล้ว
15,000แล้ว หน้า
ลำจางเห็น
เดี๋ยวจะลองทำดูนี่มันจะได้ไหม ทำอย่างข้าวปังกันนะ
ไม่หวานทีนะ
ขาย50,000แล้วลอตเตอรี่ ซื้อมาตั้ง70,000
เอาไปเลยต้องเอาไปทำ
ฮะ
เอาดีอ่ะถึงจากต้องปุ๋ยวะ
แต่สูงชิบหายตอนนี้เนี่ย
ใครต้องทำก็สวยนะ
ใครทุกคำก็สวยเดียว
หลวงคุยจ้อยโอ้โห
หายสั่น โอเค